อ่าก็กราบสวัสดีก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย <laughs> ลุงป้าน้าอาโอ้ยนะครับพบกับรายการ GTC Minecraft นะครับ ก็ โอ้โห มึงเล่นอะไรกันเนี่ย เอ่อ
จะให้ของออกไป
อันนี้คือ อ่าไอชื่อ player นี่ชื่อนี่คือมิสเตอร์ต้อมศูนย์ศูนย์สองไอชื่อมั่วๆนี่ก็มิสเตอร์โก้ศูนย์ศูนย์สามผมก็มิสเตอร์ตะศูนย์ศูนย์หนึ่งคนเดิมนะครับผม <laughs> อันนี้เรามารีวิวเซิร์ฟใหม่ ชื่อเซิร์ฟว่า Gamer ที วี Channel ก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป นี่ครับ เอ่อ ที่อยู่เซิร์ฟก็ดูได้นะอยากเล่นก็เล่นไม่เป็นไร เข้าได้ ต้องเข้าที่ Hamachi รหัสที่ Hamachi ก็หนึ่งสองสามถ้าหากว่าใครรู้ <laughs> ก็กดจะมาถ่ายได้เนาะ ก็
เดี๋ยวก็ก็อยากนอนบ้านพี่ตั้มอ่ะ
เอ่อ วันนี้เราทำอะไรดีเอ่ย เฮ้ยโย่ what's up ไอ้ต้อมก็มีใหม่แต่ทำไมไม่พูด ก็ไม่เป็นไร สงสัยมันไม่รู้
ก็เก็บได้
เอาเป็นว่า ตอนนี้เราก็ไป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 ขุดแร่ของเราเลยดีกว่า นะครับ ผมไปขุดแร่กันอีกแล้วผมว่าจะไปขุดแร่
นี่พี่ตั้ม
ตอนนี้ผมก็เริ่มรำคาญแล้วนะไอ้พวก Facebook เนี่ย แป๊บนึงนะครับ ไปขุดแร่กันเลย อืม โอ้โห แบะอะไร B B A B A B แปลว่าอะไรวะ เราจะไปขุดแร่ เอ่อ ที่ขุดเหล็กกูอยู่ไหน มัน อืม ไปขุดแร่กันเลยดีกว่า ต่อโอ้ย นี่ แล้วก็พร้อมที่จะไปขุดแร่แล้ว ไปกันเลย
ไปเลย
ไปเลย ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ พี่พี่ตาพี่พิมพ์บอกว่าพี่พี่ต้อมไปขุดแร่ไหมเนี่ย
เอ่อ กูพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เป็น เอ่อ แล้วท็อต กูหายไปไหนหมด ท็อตกูหายไปไหนหมด ท็อตกูหาย เฮ้ย ท็อตกูหายไปไหนหมด ท็อตกูหายไปไหนหมด
พี่ตาก็ก็ให้ทอดยี่สิบอัน
เออ เอามา เอามาเลย
ให้ทอดยี่สิบ
ท็อตกูหายไปไหนหมด
มาอยู่บ้านก็
เอาเป็นว่าเราจะไปขุดแร่กันแล้ว อืมงั้นผมก็ไปขุดแร่กันเลยดีกว่า อาหารการกินลืม เออ ไม่เป็นไร <laughs> งั้นขอตัดช่วงที่เราจะไปเอาเตรียมของแล้วกันเนาะ ครับ ตอนนี้แล้วก็ โอ๊ย อ่า
ใช่ไหม
แหลกจริง
ไปรอก็ด้วยพี่ตาน่ะ
ๆแล้วก็มาตรงนี้
โก้ก็เจอ
เพื่อที่จะหาขุด ขุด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  อ่า ก็มีอะไรเยอะเนาะ ตอนแรกไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดเกิดซอมบี้ แล้วก็ขุดไปเรียบร้อย
ไหนไหนไหนพี่ตาไปทางไหนอะ
ลงมาตรงไหนก็ได้
ทางนั้นไง
อ่า โกมาแล้ว
ไอ้พี่
อันนี้ <laughs> มันทางตัน มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
พี่พี่
อืม ไม่ต้องแย่งกันก็ได้ถ่านมีเยอะ อุ๊ย ตกใจ
ปักน็อตพี่ตาน่ะปักน็อต
เดี๋ยวสิ ออกมาตรงนี้มันจะมีอะไร <laughs> นี่ ตรงนี้เยอะเลย เฮ้ มาทางนี้หน่อย โย่ เฮลโล ตรงนี้
ก็รอพี่ตั้มเนี่ย
มาเลยไม่ต้องรอ
ไปขุดไปขุด นี่มาเนี่ย
ขุดวะ เฮ้ย คิปเปอร์
ก็เห็นตั้งนานแล้วก็หนีมันได้
ว้า ผมได้ดินฟรี ได้หินฟรี ฟัก ฟัก ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย
ไหนวะพี่ตา พี่ตาอยู่ด้านไหนอ๋อ อะไร
ตามมานี่ ตามมานี่ ลงมานี่ ลงมา โอ้ยนอ โกโฮม
ไม่พี่
แล้วแต่
ต้องไม่ขึ้น ไม่ลงอ่ะ
เอ่อ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ
ไม้ใครเนี่ย
งั้นเราก็ขอจบคลิปกันเท่านี้นะครับ อ่า ก็โชคดีนะ สำหรับเซิร์ฟใหม่เราก็มาเล่นกันได้ <laughs> เราแค่มารีวิวเซิร์ฟใหม่เท่านั้นเอง ของภาคใหม่ หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง อ่า หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง มีอะไรก็มาเล่นกันได้นะครับ โชคดีบ๊ายบีบ๊ายบีนะ